ตัวนี้เป็นกรอง แก๊สของยี่ห้อ Prins นะครับ ซึ่งจริงๆในประเทศไทยเนี่ยเจอปัญหาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องกรอง ที่มันเป็นของปลอม นะฮะหรือกรองที่เหมือนจะเทียบเท่าแต่เป็นยี่ห้ออื่นผลิตที่ตุรกีนะฮะสิ่งที่ต่างเลยก็คือว่าตัวของ Prins เองในกรองเนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่แต่ก่อนมันจะมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นรูปแบบแบบถุงแบบนี้นะครับซึ่งข้างในเนี่ยจะมีอุปกรณ์อยู่หลายอย่างจะมีทั้งยางโอลิงแล้วก็มีทั้งกรองหม้อต้มให้ด้วยแล้วก็มีตัวกรองตรงนี้ด้วยตัวกรองกลางสายของ Prins ซึ่งในของ Prins เนี่ย serial number ของอุปกรณ์กรองแก๊สแต่ละชิ้นจะแตกต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเปลี่ยนไม่ถูกต้องเนี่ยพวก Prins เนี่ยจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นหัวฉีดค่อนข้างเกรดสูงและราคาแพง สิ่งที่เป็นตัวต่างเลยนะครับก็คือกรองที่เป็นของ Prins ที่เป็นของแท้ข้างในเนี่ยถ้าต้องส่องให้ดูจะกลายเป็นสีขาว นะฮะส่วนที่เป็นของไม่แท้เนี่ยส่วนมากจะเป็นกระดาษคือวัสดุเนี่ยจะเป็นแบบโพลีเอสเตอร์นะครับแล้วก็เป็นไฟเบอร์กลาสซึ่งมันจะเป็นการกรองขั้นสูงสุดเลยนะครับแล้วก็ตัวของ Prins เนี่ยออกแบบมาไว้ให้ให้เอากรองเนี่ยตั้งเอาไว้นะครับ มีเซ็นเซอร์มาใส่ดังนั้นท่อยางแก๊สเนี่ยที่มันเป็น น้ำแก๊สขี้แก๊สทั้งหลายมันจะตกลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็ตัวของ Prins เนี่ยรูออกมันจะเป็นรูใหญ่เพราะฉะนั้นหม้อต้มแรงม้าเขาสูงนะครับเขาจะต้องใช้ตัวกรองที่เป็นรูใหญ่ไอ้ตัวเนี้ยต้องดูดีๆครับถ้าหนึ่งถ้ารูเล็กไม่ใช่แล้วมันมีสินค้าที่เกือบคล้ายหรือบางทีก็คือแค่แปะสติกเกอร์เป็นกระดาษสีขาวมาเลยแต่ serial number จะไม่ได้ถูก run นะครับแต่ถ้าของแท้จะต้องถูก run ที่ serial number ดังนั้นเนี่ยเป็นใช้อุปกรณ์ที่เป็นเกรดสูงมากๆกรองแก๊สกับเป็นสิ่งสำคัญไอตัวที่ใส่ Prins แล้วอุปกรณ์มีปัญหานะครับนั่นคือบางทีใช้อุปกรณ์ที่ไม่ถูกต้องสังเกตดูส่องดูครับของแท้จะต้องเป็นสีขาวๆนะครับวัสดุจะไม่ใช่กระดาษแต่ของก๊อปปี้นะครับของที่ขายอยู่ในออนไลน์เนี่ยไม่ใช่ของแท้นะครับอาจจะผลิตจากตุรกีหรืออาจจะไปผลิตมาจากจีนตัวนี้มันจะทนแรงดันได้อยู่ที่สี่บาร์นะครับบางทีของที่ไม่ใช่ของแท้มันอาจจะมีการแตกอาจจะมีการปรินะครับดังนั้นเดี๋ยวเรื่องของกรองเนี่ย เป็นเรื่องหัวใจสำคัญแล้ว Prins เนี่ยในชุดเนี่ยเขาจะมาพร้อม ตัวเข็มขัดรัดด้วยนะครับเข็มขัดรัดที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ อุปกรณ์แม้กระทั่งชิ้นด้านในในตัวของกรองเล็กๆนะครับก็ยังมี serial number ของเขาอยู่ด้วย เนี่ยฮะจะมี serial number อยู่นะครับ แล้วก็ทุกอันจะมียางโอลิงทั้งอันเล็กอันใหญ่จะใส่มาให้หมดจะมีแหวนเปลี่ยนคือถ้าเป็นของแท้ก็จริงๆดูด้วยตาก็ได้แล้ว การเปลี่ยนที่ถูกครั้งเนี่ยครับมันอาจจะทำให้ส่งผลเสียกับหัวฉีด หัวฉีดเคอินตัวหนึ่งหมื่นกว่าบาทหมื่นสี่การเปลี่ยนกรองแก๊สที่ถูกที่ไม่ใช่ของแท้ นะฮะมันจะไปส่งผลเสียให้หัวฉีดมันพังมันเป็นการเสียน้อยเสียยากดังนั้นถ้าออกแบบระบบที่เหมาะสมแล้วเนี่ยของ Prins แล้วเนี่ยใช้ของที่ถูกต้องนะครับมันจะยืดอายุการใช้งานตามสเปคได้ อันนี้แน่นอนครับ